ตอบคำถามภาษาไทย เรื่องมาตราตัวสะกด ข้อที่หนึ่ง คำว่าสวย อยู่ในมาตราใด กล เกิล กก เกย เฉลยนะคะ คำว่าสวย อยู่ในมาตราแม่เกยค่ะ ข้อสอง คำว่ามณฑล อยู่ในมาตราใด กล เกิล กก เกย เฉลยนะคะ มาตราแม่กลค่ะ ข้อสาม มาตราใดมีตัวสะกดไม่ตรงมาตรา เกย กลม กง กล เฉลยนะคะ มาตราแม่กลค่ะ ข้อสี่ คำในข้อใดมีตัวสะกดในแม่เกิล บัว ควร หิว ขวัญ เฉลยนะคะ ข้อนี้ตอบ หิวค่ะ ข้อห้า คำในข้อใดมีตัวสะกดในมาตราแม่เกย ลอย ยาว ใย ยอด เฉลยนะคะ ข้อนี้ตอบ ลอยค่ะ ข้อหก คำว่าก๊าซพิษ อยู่ในมาตราใด กก กด กบ กลม เฉลยนะคะ ข้อนี้ตอบมาตราแม่กดค่ะ ข้อเจ็ด คำว่าเพลิดเพลินอยู่ในมาตราใด กก กล กด กล กบ กก กลม เกิล ข้อเจ็ดตอบ แม่กดและแม่กลนะคะ ข้อแปด โก่งคอเรื่อยร้อง สองสำเนียง มีมาตราตัวสะกดในแม่ใดมากที่สุด กง เกย กก กลม ข้อนี้นะคะตอบมาตราแม่กงค่ะ ข้อเก้านะคะ สาวสวยใส่เสื้อสีส้ม ไม่มีตัวสะกดในมาตราใด กลม เกย กล เกิล ข้อนี้ตอบมาตราแม่กลนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสิบ ตัวสะกดในมาตราใด มีรูปพยัญชนะที่ใช้สะกดมากที่สุด กก กล กด กบ เฉลยนะคะ ข้อนี้ตอบมาตราแม่กดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบถูกกี่ข้อเอ่ย เป็นกำลังใจให้นะคะ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ